พี่น้องชาวตลาดกอสุขปัญญาเตรียมตัวให้พร้อม เทศกาลความสุขพร้อมช็อปของถูกกำลังจะมาถึงแล้ว SCC Motor สระแก้ว โชว์รูมรถมือสองคุณภาพ พร้อมบุกมามอบความพิเศษให้ถึงที่ ซื้อสินค้าภายในตลาดในราคาสุดพิเศษกับช่วงนาทีทอง และพิเศษยิ่งกว่าสำหรับคนที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพดี SCC Motor จัดให้ออกรถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูก ผ่อนสบายสำหรับใครที่สนใจสมัครตัวแทนจำหน่าย หารายได้พิเศษ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมรับผลตอบแทนสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ย้ำสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พบกันที่ตลาดกอสุขปัญญาในวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป สาม วันเท่านั้น ฟินสุดถูกใจแน่นอน